อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีคนค้นดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตำแหน่งของดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปดาวอังคารจะตกในเรือนของวินาศวินาศก็อาจจะแปลความหมายว่าเบื่อเซ็งทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ดั่งใจอยากจะปลีกวิเวกหรืออยากจะไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่คนโทรหาไม่ได้คนติดต่อไม่ได้อารมณ์เหมือนอยากจะเบื่อหน้าเบื่อคนรอบข้างเบื่อสังคมนะครับแล้วก็ คาดหวังอะไรหรือทำอะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยได้ดั่งใจอย่างที่ตนเองต้องการมากมายนักถ้าจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับเข้าวัดเข้าวาผมว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยเพราะดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณจะยังตกเรือนวินาศนี้ไปจนถึงวันที่4ธันวาคมก็มีระยะเวลาก็ราวๆประมาณเดือนกว่าๆนะครับฉะนั้นก็ต้องพยายามใช้สติใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ปัญญาในการที่จะ ก้าวผ่านปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ไปให้ได้เลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการงานหรือดาวเจ้าเรือนกัมมะคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์แต่อาทิตย์ในช่วงนี้ดันโคจรตกในเรือนของวินาศและที่สำคัญดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจด้วยนั่นแปลว่างานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ถ้าคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนงานตอนนี้ตกเรือนวินาศมันก็ตีโจทย์ได้หลายอย่างครับงานตกวินาศคือไม่มีงานงานทำแล้วไม่ได้ตามเป้าหมาย งานทำแล้วเจอ ผู้หลักผู้ใหญ่คอมเพลนหรือต่อว่าต่อขานเราหรืองานไม่มีจะทำนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าโอกาสที่ดาวอาทิตย์จะเสียไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนมีโอกาสเป็นไปได้ที่เสียตกเรือนวินาศนั่นเองฉะนั้นตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้วก็ต้องพยายามสอดส่องควบคุมดูแลอย่าให้งานผิดพลาดโดยเด็ดขาดถ้าผิดพลาดแล้วโอกาสที่จะมีปัญหาตามมาไม่ว่าจะตกงานหรือถูกให้ออกจากงานหรืออาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่เป็นการตัดสินใจของตัวเองหรือการตัดสินใจของเจ้านายเรานะครับก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ฉะนั้นการที่ดาวการงานตกเรือนวินาศอะไรอะไรมันก็จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของเนื้องานฉะนั้นต้องสตริกและก็ต้องละเอียดรอบคอบในเรื่องของเนื้องานไว้ให้ดีบางคนอาจจะทำงานในลักษณะของงานฝ่ายขายแต่ว่า target ยอดขายหรือเป้าที่ทางต้นสังกัดได้ตั้งประเมินเอาไว้แต่ไม่ผ่านมาหลายเดือนแล้วเดือนนี้อาจจะเป็น final ของเราถ้าทำไม่ได้อาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานหรือจะต้องหางานใหม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้อง ระมัดระวังแล้วก็ Active Action เต็มที่ในช่วงระยะเวลานี้สักหน่อยหนึ่งหลังพ้นกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วปัญหาเรื่องงานน่าจะคลี่คลายลงแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานส่วนตัวทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆงานตอนนี้ถ้ามองเป็นด้านเสียก็คือมีปัญหางานไม่เข้าเป้าไม่มีงานหรือตอนนี้งานอาจจะถูก cancel หรือยกเลิกไป target ยอดขายที่ลูกค้าอาจจะรับปากรับคำเอาไว้ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนผิดนัดหรือเลื่อนไปก่อนก็ยังไม่ได้ลงเอยหรือลงตัวในเดือนนี้สักเท่าไหร่หรืองานของคุณอาจจะ มีปัญหามีความขัดข้องใจทำงานแล้วส่งงานไม่เสร็จตามกำหนดระยะเวลาก็อาจจะโดนคอมเพลนหรือโดนตำหนิติเตียนในภายหลังนะครับแต่ถ้าเป็นงานด้านบวกสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกถ้างานของคุณเป็นงาน outdoor หรือเป็นงานที่จะต้องออกไปในสถานที่ไกลๆไม่ว่าจะเป็นไป เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศอันนี้ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดเลยทีเดียวเพราะตำแหน่งงานตกเรือนวินาศมันต้องไปที่อื่นที่ไกลมันจะแก้เคล็ดในดวงชะตาของเราได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องดูว่าดวงของเราอยู่ในงานแบบไหนงานประเภทไหนนะครับถ้ารู้เป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องพยายามที่จะต้องละเอียด รอบคอบเพื่อไม่ให้งานผิดพลาดหรือไม่ให้งานเกิดความเสียหายมากนะครับก็พยายามทำให้มันเสียหายน้อยที่สุดก็จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างตำแหน่งของดาวการเงินคือตำแหน่งของดาวพฤหัสนะครับแต่ดาวพฤหัสตอนนี้โคจรตกในเรือนของราศีมังกรได้ตำแหน่งเป็นนิจนั่นแปลว่าการเงินเนี่ยไม่ค่อยจะดีนักเวลาได้เงินมาแล้วก็ต้องมีเรื่องเอาไปช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเอ่ยญาติเอ่ยพี่น้องเอ่ยเป็นไปได้หมดฉะนั้นถ้าเราหาเงินได้ในช่วงนี้ก็ต้อง คิดแล้วก็ใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลนะครับถ้าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหรือใช้จ่ายไม่รอบคอบไม่ประหยัดโอกาสที่จะช็อตหรือโอกาสที่จะเสียเงินมีโอกาสเป็นไปได้หรือถ้าใครมา ชักชวนเราให้เราลงทุนทำนู่นทำนี่โดยที่ต้องควักเงินในกระเป๋าเราลงไปก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะบางธุรกิจบางประเภทที่มี คนมาชักชวนหรือมีคนมารีคูดเราก็ไม่ได้หมายความว่าธุรกิจในขณะนี้จะเป็นธุรกิจที่ดีเพราะว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจด้วยภาวะโรคระบาดแล้วก็ปัญหาเรื่องการเมืองปัญหาเรื่องม็อบยังเยอะอยู่ผมเกรงว่าลงทุนไปแล้วโอกาสที่จะไม่ได้กำไรหรือเงินมันจะจมมันมีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นตอนนี้อย่าเพิ่งเชื่อถือใครง่ายๆฟังหูไว้หูค่อยๆตึกตรองไต่ตรองอย่างถ้วนถี่อย่างน้อยการเงินก็ไม่หลุดออกจากกระเป๋าเราไปฉะนั้นวางแผนการเงินให้ดีเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงความรักดูบ้างถ้าคุณเป็นคนที่ มีความรักมีคู่มีแฟนนะครับอยู่แล้วนะครับและใช้ชีวิตร่วมกันมานานจนถึงขั้นมีลูกมีเต้านะครับ ถือว่าความสัมพันธ์ของคุณในตอนนี้ดีเลยเพราะตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนปัตตนิหรือดาวเจ้าเรือนความรักตอนนี้มาทับในลัคนาราศีพิจิกของคุณการทับกันก็แปลว่าความสัมพันธ์ยังโอเค การพบกันการเจอกันมีมากขึ้น หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่แฟนคุณหรือคู่ครองของคุณก็ไม่เคยมีข้อโต้แย้งไม่มีความขัดแย้งในทุกๆเรื่องเลยทีเดียว ถึงความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นมาบ้างก่อนหน้านี้แต่ในระยะนี้ความสัมพันธ์ของคุณไปได้สวยเลยทีเดียวเชื่อว่าจะทำอะไรก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันฉะนั้นความสุขความสดใสที่เกิดขึ้นกับเรื่องของความรักของคุณในช่วงนี้ก็ยังไปได้อย่างดีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันไปไหนมาไหนพร้อมๆกันมีกิจกรรมที่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันแต่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในทิศทางที่เป็นบวกมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับส่วนคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ถ้าคุณเจอแล้วเชื่อว่าคนที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้มีอกมีใจให้กับคุณมากเลยโอกาสที่จะมีการพัฒนามีกิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นกินข้าวดูหนังฟังเพลงมีโอกาสที่จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและเผลอๆถ้าคุณได้คบกันมานานในระดับหนึ่งแล้วบางทีการเปิดเผยออกสื่อ ออกสาธารณะพาไปพบญาติพี่น้องญาติโกโหติกาของแต่ละฝ่ายจึงมีโอกาสเป็นไปได้นั่นแปลว่าความรักของคุณในช่วงนี้สำหรับทั้งคนโสดหรือคนที่เปิดใจอยู่แล้วดีวันดีคืนถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายอย่างที่คิดไว้ก็คือการเป็นทองแผ่นเดียวกันซึ่งเชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของดวงโชคลาภดูบ้างนะครับตำแหน่งของดวงโชคลาภคือดาวพุธดาวพุธตำแหน่งของดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเป็นลาภกับลัคนาราศีพิจิกของคุณนั่นแปลว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโอกาสที่จะออกโอกาสที่จะถูกเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนเพราะดาวพุธดาวดวงนี้จะอยู่จนถึงแค่ปลายเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับสิ่งที่น่าจะกังวลใจก็อาจจะเป็นสุขภาพและก็เคราะห์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรโดยประมาทนะครับหรือถ้ามีเรื่องของสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีเพราะช่วงนี้อากาศก็มีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาแล้วโรคระบาดก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ฉะนั้น safety ตัวเองให้มากๆแล้วเราก็จะผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตในช่วงระยะเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ร่ำขอให้รวย และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป สวัสดีครับ